สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้พามาดู Robinwoodland ทำงานไม้นะครับ นี่เขากำลังใช้ clamp นะครับ ที่เรียกว่า clamp แบบ F clamp นะครับ จับเก้าอี้กับขอบโต๊ะ เพื่ออะไรครับ เพื่อหนีบตัวชิ้นงานให้เข้าหากันนะครับ Robinwoodland บอกว่าเป็นวิธีใช้ clamp ที่ใช้กับเฟอร์นิเจอร์สำหรับติดตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นการจับชิ้นงานเข้าหากันด้วยการใช้กาวนะเขาก็จะมีการติดกาวเข้าไป แล้วก็จับกับขอบโต๊ะแบบนี้นะครับ ก็คือหนีบชิ้นส่วนด้านบนกับด้านล่างให้ติดกัน จะสังเกตดูว่ามันจะมีคราบกาวล้นออกมานะครับ Robinwoodland เขาก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดกาวออกนะครับ ตอนที่มันยังไม่แห้งนะ เพราะเขาบอกว่าถ้ามันแห้งแล้วเนี่ย มันจะเช็ดออกยากนะครับ ส่วนที่กาวล้นออกมาก็เกิดจากการบีบของ clamp นะครับ แล้วก็ clamp มันก็มีหลายแบบด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งใน clamp ชนิดที่เหมาะกับการใช้ประกอบชิ้นงานเข้าหากันนะครับ เขาบอกว่าแรงกดเนี่ยอาจจะไม่มากเท่ากับ clamp แบบบาร์ที่ใช้เพลาะไม้นะครับ แต่แบบนี้ก็เหมาะกับการ clamp เฟอร์นิเจอร์